สวัสดีครับพี่น้องบ่าวหนองบัวครับ กะ ถ่ายตอนสวยๆจักหน่อยครับ พอดี รถไถมาไถที่ให้ครับพ่อสิปลูกมันครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้อง ครับรถไถไถอยู่นั่นครับ เดี๋ยวพาขี่จักรยานไปเบิ่งรถไถพี่น้อง เสี่ยวมาไถให้ครับ ไปไถแปลงมื้อนี่ ฮะ โอ้เสียตัวนี้ เอากินผู้เดียวนะ
เอาบ่กินว่าสั่น
กินแล้วเนาะ โอ้ ว่าไป เอา เล่าให้ฟังกันก่อนนะ
ผมบ่มีเวลา
โอ้ยกี่ได้เหรอ หมอลำเลยพี่น้องเนี่ย หมอลำขวัญชัยเสียงทองครับเนี่ย เสี่ยวผมครับหมู่ผมหมู่ตั้งสมัยเรียนนำกันพุ่นน่ะ สมัยเรียนม.นำกันพี่น้อง ว่าที่ตรงนี้พ่อกับแม่สิปลูกมันว่าซั่นพี่น้อง ปีเมื่อกี้เพิ่นก็ใส่มันล่ะครับนี่ จากมันตรงนี้ครับ จากมันตรงนี้มาถึงเสานี่เนาะครับเนาะเสาแดนอยู่นี่ครับ ปลูกมันเพิ่นว่าเพิ่นได้10,000ปีเมื่อกี้ ผมก็เลยว่า สิปลูกอยู่บ่คือว่าเทิงเฮ็ดเมื่อย สิเฮ็ดอยู่บ่มัน ก็เลยว่าเพิ่นสิปลูกว่าพ่อบ่ให้มันหญ้าขึ้นว่าซั่น ผมก็เลยว่าสิ ผมว่าสิจงไว้จักเครื่องหนึ่งพี่น้องผมว่าสิเอาเครื่องหนึ่งแล้วก็ว่าสิปลูก ผักปลูกหยังพี่น้อง ว่าสิเอาไว้เครื่องหนึ่ง คุยกับเพิ่นแล้ว เพิ่นก็บ่เห็นดีนำปานใดดอกพี่น้อง บ่เห็นดีนำปานใดครับผมว่าปลูกมันก็ได้10,000เดียวหนึ่งปลูกผักปลูกหยังไว้กินสิบ่ดีกว่าบ่ สิได้บ่ได้ซื้อกิน คุยกับเพิ่นว่าสิขอเพิ่นไว้เครื่องหนึ่งพี่น้องบ่ให้เพิ่นปลูกเบิดสิให้เพิ่นปลูกมันเครื่องเดียว บางบ่สิเอาไว้ปลูกเครื่องหนึ่งปลูกผักปลูกหยังว่าซั่นว่า แต่ว่าดินเป็นดินทรายครับ ดินเป็นดินทรายพี่น้องจักสิปลูกหยังงามบ่งามครับ เพราะว่าผม ว่าสิเอาขี้งัวมาลง ก็สิได้อ้อมตะข่ายอีก เมียก็บ่ทันมีเด้อพี่น้องนี่ อาเซียรถไถ30กว่าแล้วบ่ทันเอาเมียอยู่ นะครับ ก็เลยบ้านหนองบัวก็เลย ตั้งใจว่าสิปลูกผักพี่น้อง ว่าสิปลูกผัก ว่าสิปลูกผักชีผักหอมนี่แหละพี่น้องผักบ้านเฮานี่แหละครับแต่ว่า ดินก็ขี้ร้ายขี้ร้ายพี่น้องคักกว่าอิสราเอลอีกครับดินทรายคักๆเลยครับนี่ บ่มีความอุดมสมบูรณ์เลยครับนี่ ก็เลยว่าสิเอาขี้งัวมาลงพี่น้องสั่งขี้งัวไว้อยู่ครับ ผู้ใด มีความรู้เรื่อง ปรับดินเรื่องการปลูกผักอะ แนะนำบ่าวหนองบัวนำแหน่เด้อพี่น้องเนาะกะ น้องบัวก็บ่ได้ มีวิชาความรู้ เรื่องพวกนี้หลายเรื่องเกษตรหลายเนาะครับเนาะ ไปเฮ็ดงานก็ไปเฮ็ดแต่สวนกล้วยก็ไปเฮ็ดงานที่เขาล็อกไว้แล้ว ก็มีแต่ได้เห็นมาล่ะครับเห็นสวนพริกสวนบักแตงสวนหยังเห็นมาซื่อๆเนาะครับเนาะ มีแต่เห็นแต่บ่เคยบ่ทันได้ลงมือเฮ็ดจริงๆจังๆจักเทื่อพี่น้อง ก็ เป็นกำลังใจให้บ่าวหนองบัวนำครับพี่น้อง บอกพ่อว่าสิขอที่เครื่องนึง ให้ไว้ปลูกผักเนี่ยเพิ่นก็ รู้สึกบ่เห็นด้วยปานใดครับบ่เห็นด้วยปานใดแต่ว่า ก็คุยได้อยู่ครับคุยได้อยู่เพิ่นก็ว่า สรุปแล้วก็คือเพิ่นสิให้อยู่ครับแบ่งให้เฮ็ดอยู่ เครื่องนึงครับ ที่ก็มันบ่อยู่บ่ไกลเรือนครับอยู่ใกล้บ้าน ก็ ว่าสิปลูกไว้พอได้มาส่องเบิ่ง ใครก็เพิ่นเฮ็ดมันอยู่ผมว่า เฮ็ดมันก็เมื่อยว่าซั่นว่าจ่มอยู่ว่าเมื่อยเฮ็ดมัน เฮ็ดแล้ว ลำให้ฟังจักก่อนแหน่ บ่ลำคือท่าใหญ่แต่บ่ลำ ฮะ ฟังได้ก่อน ฟังไหน
เข้ายา
เขายาก่อน
<laughs>
จังสิ เอา คิดไรซะเลยจังสิแบบนี้
ผมบ่ได้ไถผานสามบ่แพงดอก
มา
คันได้ไถผานสามได้ละ1,200
อันนี้มาลงพันหกแล้วก็ยกล่อง
เพราะเขาดูดหัวมันไปแล้วดิ
มันพอ3ไรวะนี่
นี่สามไรยังไรกว่านู่น
ไรกว่านึงบ่
แปะสองไรหรือหนึ่งบ่พอ
เนี่ยวัดมึงเราบอกเคยวัดเราบอก
คิดว่า
เอาลำ
มันก็เป็นกระด้งกระดิ่งสิ
ฮะ เดี๋ยวลง YouTube นี่ ลำจะก่อนเนาะ
น้ำมันดากอย่าง
เอาพินบ่สิ บ่ครับ
ต้องว่างก่อน
ว่างๆก่อนเตี๋ยเอาโซ่ลูกข้อจักหน่อยโอ้ละน้อยฟังกันก่อนนะ
บ่
เตี๋ย เมียกับบ่ทันมีอยู่อยากแต่นำขับรถไถกับไก่ตี แม่นบ่
ยกง่ายอยู่นี่ดินทราย
ฮะ
เขาบอกหาหมูใช่ยกได้บ่
กูว่า ปลูกผักมากคือบ่
ฮะ
ปลูกถั่ว
เอาปลูกถั่วกับปลูกแล้วเนาะ
เนี่ย
ใช่กันคือดอก ปลูกถั่วมันดีดินทราย
แม่นอยู่บ่
ของเขายังอุ้ยเกิดดีแท้ปะ เป็นผู้ไทยวะ
มึงสิมาไทยนี่
เออ
มึงเป็นคนไทยบ่เลยงามเด้
สิแม่นเด้อ
<laughs> ย่องเจ้าของอยู่
เห็นแล้วเรียกโคตรอยู่ดิ
เออว่า พื้นมาไถให้บ่งามปานนี้บ่นี่
บ่ได้หอดทุน เพื่อนมาไทยบ่ได้หอดทุน
มื้อใดจะมาลำใส่พิณ ฮะ
ปีใหม่เฮา
ว่า มีไหมจัดคอนเสิร์ตเลยบ่
จัดคอนเสิร์ตหากันมายัง
มา ผู้ใดมีขี้งัวหลายๆบ้านเฮา ยังผู้ใด
น้ำบอกแก๊กกะหลาย แต่ว่าอยู่บ้านน้องผักหวานอยากได้บ่
เออสิเอาหลายอยู่เด้อยากได้หลายๆอยู่
เอากะหลายเลยเหรอ สิพาไป
บ่ บ้านโนนผักหวานเจ้ เออเดี๋ยวมื้อใดวะมึงมีเบอร์โทรอยู่บ่
นี่
เบอร์โทรให้กูด้วย จังหวะพี่น้อง กลับมาอยู่บ้านใหม่ บางบัวก็ยังบ่ทันรู้อยู่ครับว่าสิเริ่มต้นชีวิตแบบใดพี่น้อง ทุกอย่างมันยังบ่ทันลงโตอยู่ครับ สิเฮ็ดหยังก็รู้สึกขัดๆอยู่ครับ พ่อกับแม่ก็ขัด ถามว่าอยากเลี้ยงงัวบ่สิซื้องัวให้เลี้ยง ก็ว่าบ่เห็นดีนำว่าซั่นว่าครับ คร้านเกี่ยวหญ้าว่าซั่นพี่น้อง <laughs> ผมก็ จับจุดบ่ทันได้คือกันพี่น้อง ค่อยเฮ็ดค่อยเฮ็ดไปครับเดี๋ยว ให้มันมีหยังที่ประสบความสำเร็จจักอย่างนี่เพิ่นคือสิเชื่อใจ เราจักหน่อยอยู่ครับตอนนี้เราได้แต่ทฤษฎีครับ ปฏิบัติเรายังบ่ทันได้อยู่พี่น้องเพิ่นก็ยังบ่ทันเชื่อเราปานใด เทิงเพิ่นเป็นเกษตรรุ่นเก่าพี่น้องเกษตรรุ่นเก่าเนาะ ผู้เฒ่าก็ได้ ลุ้นช่วยกันพี่น้องลุ้นช่วยบ่าวหนองบัวนำครับ ว่าผมสิ เฮ็ดจั่งใดสิไปจั่งใด ผู้ใดมีคำแนะนำจั่งใดก็แนะนำมาได้ครับเรื่อง การเฮ็ดเกษตรเนาะครับเนาะปลูกผักปลูกหยังครับ พ่อใหญ่ศักดิ์ย่างมาเบิ่งแล้ว จักไร่นี่
บ่ได้ไรผู้บ่ได้แทก
พ่อ2 ไร่อยู่บ่
โอ้โห ทางฝุ่นมันจอมเนาะมันกว้างคือกันแต่พ่ออยู่นี่ทางนั้นมันสวยเนาะ
มันซื้อเกือบ300,000พุ่นบ่นี่
เหลือ300,000มันเนาะ นี่ล็อกนี่จากหมองปลูกมันไปหาลักนี่100,000นี่ ลักปูนจากแดนกับลุงกองมัน
จากป่ามันมาหาเนี่ยมาหาเสาเนี่ยนะ
นี่ละ100,000ทั้งนั้นก็185,000 185,000ทั้ง
จากป่ามันมาหาเสานี่100,000ว่าซั่นพี่น้อง จากนี่ไปหาแดนนั่น 180,000เกือบ300,000ครับที่แปลงแพงบ่ครับพี่น้องที่ประมาณนี้ครับ เกือบ300,000ครับ จากป่ามัน ไปหาเสาปูนนะครับเสาปูน ตรงเลยแบบนั้นบ่แม่นนะครับ หายังว่ากัน สมมุติบ่าวหนองบัวบ่ได้ไปเป็นเขยทางอื่นบ่ได้ไปอยู่เลี้ยงพ่อเฒ่าแม่เฒ่าทางอื่นก็ว่าสิเฮ็ด เรือนอยู่นี่ล่ะครับ ถ้าบ่ได้ไปทางอื่นเนาะครับเนาะถ้าได้อยู่บ้านพี่น้อง ก็ว่าสิเฮ็ดเรือนเฮ็ดบ้านอยู่นี่ล่ะครับ ก็ เบิ่งก่อนครับพี่น้อง จักสิเป็นไปจั่งใดล่ะครับชีวิตข้างหน้าเนาะพี่น้องเนาะยังบ่ทัน เอาแน่นอนบ่ทันได้ครับ ถ้าบ่ได้ไปไสอีหลีก็สิตั้งหลักปักฐานอยู่นี่ล่ะครับ ใกล้พ่อใกล้แม่เรือนบ้านของพ่อแม่ก็อยู่ ใกล้ๆครับ มีไผไปเอาไปเป็นลูกเขยบ่พี่น้อง เอาละครับพี่น้องน้องบัวสิขอลาไป ส่ำนี้เนาะครับเนาะสำหรับผู้ใดที่มีคำแนะนำเรื่องการปรับปรุงดินหรือว่าการปลูกผักการอิหยังก็ แนะนำมาให้บ่าวหนองบัวนำนะครับ ช่วยบ่าวหนองบัวนำครับ หนองบัวสิได้เอาไป เป็นแนวทางในการ เฮ็ดเกษตรต่อไปพี่น้องสิเฮ็ดเกษตร ก็ ยังบ่รู้ครับสิประสบผลสำเร็จหรือบ่ครับยังบ่ทันมีหยังจักอย่างเลยครับ ต้องอ้อมผ้าตะข่ายต้อง ต่อน้ำเข้า แล้วก็ หลายๆอย่างอยู่พี่น้องยัง เดี๋ยวก็จั่งซั้นล่ะครับค่อยๆเฮ็ดไปครับค่อยๆเฮ็ดค่อยๆคิดไปครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตลาไปส่ำนี้นะครับ โชคดีสวัสดีครับ หมอลำยังบ่ทันพร้อมลำพี่น้องเดี๋ยวอาจสิได้รับชมผลงาน การลำของเราอยู่ครับเรายังยากอยู่ว่าซั่นว่า